วันนี้จะมาพูดถึง Dream Super Cub คันนี้นะ ตัวไฟกลม แอล อี ดี ตัวใหม่นะครับ รับรถมาก็ลูกค้ามีคอนเซปต์จะวางดิสหน้า อันนี้สภาพรถที่เสร็จแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะเบื้องต้นอย่างแรกก็มาเตรียมของกันก่อนเลย คันนี้เนี่ยก็ใช้เป็นมีกระปุกใหม่ด้วย ผมก็เบิกกระปุกใหม่แท้มาเลยนะครับ แล้วก็ลูกค้าต้องการวงล้อสีเงินของโยโก สีเงินสวยๆนะฮะ เบิกใหม่มาเลยประมาณนี้นะ แล้วก็เปลี่ยนวงล้อหลังกันก่อนนะ ก็ใช้เป็นก้านล้อซุปสแตนเลส อันนี้ล้อหลังนะ แล้วก็เริ่มวางปั๊มบน ปั๊มบนผมก็ใช้เป็นตัวกระปุกนะ เป็นกระตุกปาด แล้วก็กระบอกโช้คหน้าเป็นของสเตจหกตัวเล็กนะฮะ งานหล่อ แล้วก็ปั๊มดิสหน้านะ แล้วก็นี้ก็สินค้าก็ประมาณนี้เลยนะ นี่ก็เริ่มวางปั๊มบนกันแล้ว ปั๊มบนนี่ก็หนักหนาเอาการอยู่ ก็ต้องย่อลงมานะ ย่อเพราะว่าคอนเซปต์ต้องการจะเรียบๆหรูๆเนียนๆนะฮะ ไฟเลี้ยวตำแหน่งทุกอย่างเดิม ไฟเบอร์ชุดสีหน้ากากบนห้ามปาดนะ เราต้องแอบทุกอย่างนะ จานดิสหน้าเนี่ยเริ่มประกอบวงล้อเริ่มหาตำแหน่งศูนย์กลางนะ นี่นะ ปั๊มบนก็ต้องย่อลงนะ แล้วก็วางดุมหน้าเป็นของเวฟร้อยสิบไอนะครับ สายดิสเป็นของสวิฟนะ สวิฟแท้ตัวนี้นะ แล้วก็เริ่มวางสายวางอะไรนี่เริ่มย่อปั๊มแล้วนะ ย่อปั๊มย่นลงมาประมาณสักเกือบครึ่งครึ่งหนึ่งอะ แล้วก็ปั๊มล่างก็ใช้เป็นปากข้าง แปดจุดหนึ่ง นะ แล้วก็ขาจับ ซี เอ็น ซี จานดิสก็เป็นจานดิสแต่ง ซี เอ็น ซี นี่ขาจับยึดสายเป็น ซี เอ็น ซี ด้วยเนียบๆประมาณนี้นะครับ นี่แล้วก็ยางนอกยางในเนี่ยใช้อันเดิมนะ ก้านล้อข้างหน้า แล้วก็ย่นล้อย่นอะไรไล่บูทเนี่ยในตำแหน่งตำแหน่งศูนย์กลางของล้อ center ต้องตรงนะครับ นี่แล้วก็กระปุกใหม่ทุกอย่างใช้เหมือนเดิมได้ ต้องใช้เหมือนเดิมได้ทุกอย่างเลยนะ นี่สภาพกำลังหา center ไล่เบาตำแหน่งนี่กระปุกก็ต้องย่อดุมย่ออะไรทุกอย่างนะ ทุกอย่างก็จะต้องอยู่แบบตำแหน่งเดิมๆองศา นี่ตำแหน่งก้านตัวตูดตูดปั๊มนี่เราไม่ปาดนะ จะไม่ปาดสักนิดเลยนะ แล้วก็ใช้ระบบก้านนี่ก็ใช้เป็นเบอร์หนึ่งแปดสี่แล้วก็หลบในนะ เพราะว่านี่สังเกตว่าปั๊มนี่เราจะไม่พยายามจะไม่ปาดออกเลยนะครับ พยายามจะใช้ตำแหน่งเดิมทุกอย่างเลย เพราะว่าปั๊มฐานปั๊มปากข้างเนี่ย แปดจุดหนึ่ง เนี่ยตูดปั๊มค่อนข้างจะหนานะ นี่ขาจับ ซี เอ็น ซี ไล่สายเก็บต้องเนียบนะ ย่นปั๊มนี่เก็บสายเก็บอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ก็ต้องปาดกันพอสมควรนะ ต้องคำนวณทุกอย่างฮะ สายวิ่งไปทางไหน ระยะงอเป็นยังไง องศาเป็นยังไง ลูกค้าต้องการแบบเนียนๆคล้ายๆเหมือนกับเดิมๆฮะแต่ว่าต้องการกระบอกโช้คหน้าเป็น stage หก นี่นะก็เก็บโผล่สายออกมานิดเดียวนะพยายามจะไม่ให้มันเยอะแยะเลอะเทอะมากมายนะประมาณนี้แล้วก็เก็บตอนนี้เริ่มตำแหน่งการไล่ลมละ ไล่ลมก็เริ่มจะประกอบวางหน้ากากบน องศาของนิ้วเบรกก็ต้องอยู่ในตำแหน่งเดิมๆนะคันนี้ใช้เวลาไปประมาณ สามถึงสี่ วันนะ โดยรวมออกมาก็น่าจะประมาณนี้เนียบๆสะอาดๆคลีนๆนะครับแทบจะ ไม่ได้อะไรเลยใครสนใจที่จะทำชุดนี้ก็เตรียมงบมาได้นะฮะประมาณ สามถึงสี่ พันใช้เวลาประมาณ สาม สามถึงสี่ วันโดยประมาณนะครับ นี่ออกมาเน็ตๆอย่างนี้เลยนะครับผมช่างแฟลตยะลาก็ยินดีบริการทุกท่านนะฮะสนใจก็ทักมาได้ขอบคุณมากครับ